มีการเปิดเผยครับว่าสโมสรยักษ์ใหญ่จากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้พวกเขานั้นเตรียมที่จะสร้างรูปปั้นเพื่อเป็นเกียรติให้กับทางด้านของเควิน เดอ บรอยน์ที่บริเวณหน้าสนามเอติฮัดสเตเดียมของพวกเขาครับหลังจากที่เจ้าตัวนั้นได้ประกาศยุติเส้นทางอาชีพการค้าแข้งตลอด 10 ปีกับสโมสร ไม่สามารถปฏิเสธได้ครับว่านี่คือหนึ่งในเรื่องที่น่าใจหายและสุดช็อกสำหรับเราบรรดาสาวกซิตี้เซนแต่ก็เชื่อว่าหลายคนก็คงจะรู้ครับว่าวันหนึ่งมันคงจะมาถึงนั่นก็คือเดอ บรอยน์ครับประกาศปิดฉากเส้นทางอาชีพการค้าแข้งร่วมหนึ่งทศวรรษกับทางแมนซิตี้ ซึ่งทางด้านของเป๊ป กวาร์ดิโอล่ากุนซือของทีมครับก็ได้ออกมายอมรับว่านี่เป็นวันที่น่าเศร้าพร้อมพูดถึงลูกทีมคนสำคัญว่าเดอ บรอยน์คือบุคคลที่ยิ่งใหญ่เกินคำว่าแค่เล่นฟุตบอลหลังจากที่เจ้าตัวคว้าแชมป์รายการใหญ่กับทีมไปถึง 14 สมัย ซึ่งรวมถึงพรีเมียร์ลีก 6 สมัย และยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีก 1 สมัย แล้วจากนั้นเจ้าตัวแข้งชาวเบลเยียมวัย 33 ปีครับก็ได้เปิดเผยว่าสัญญาของเขาจะหมดลงในเดือนมิถุนายนนี้ และทางสโมสรก็ไม่ได้ยื่นข้อเสนอขยายสัญญาให้แต่อย่างใดนั่นจึงทำให้ตัวเขาครับตัดสินใจที่จะอำลาทีมในซัมเมอร์นี้ อย่างไรก็ตามเป็นที่คาดกันครับว่าเขานั้นจะกลายเป็นตำนานอีกคนของทีมที่จะมีรูปปั้นยืนเคียงข้างกับแวงซองกอมบานี ดาบิดซิลบา และเซคิโอ อาเกโร ซึ่งทั้งหมดที่กล่าวไปครับล้วนแต่เป็นขุนพลระดับตำนานของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ในยุคทองทั้งนั้นแหละครับ แล้วนอกจากตำนานยุคใหม่ที่เพิ่งสร้างครับก็ยังมีทางด้านของโคลิเบล ไมค์ซัมเมอร์บี และฟรานซิสลีที่เป็นรูปปั้นอยู่ก่อนหน้านี้แล้วด้วยครับโดยสัญญาของเควิน เดอ บรอยน์ครับจะหมดลงในช่วงของฟีฟ่าคัพเวิลด์ครับซึ่งกุนซืออย่างเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับก็ยังไม่แน่ใจว่าเขาจะได้ลงเล่นหรือไม่แล้วในขณะเดียวกันครับเจ้าตัวนั้นก็ยังได้รับความสนใจจากทีมในซาอุดีอาระเบียและเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐอเมริกาที่ต่างอยากจะได้ตัวเขานั้นไปร่วมทีมสุดท้ายนี้ครับก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าสถานีต่อไปของเควิน เดอ บรอยน์นั้นจะเป็นที่ไหนจะเป็นอย่างที่สื่อนั้นคาดการณ์หรือเขาอาจจะอยู่ค้าแข้งในยุโรปต่อไปเชื่อว่าอีกไม่นานเราน่าจะได้คำตอบในเร็วๆนี้ครับ และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ